สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับ Jerry Jelly Strawberry Cheese Pie นะครับก็เดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้าเกิดดูนะครับเห็นไหมจ๊ะมันก็จะมีอยู่สามชั้นนะครับกับชั้นบนสุดนะครับสตรอเบอรี่ชั้นที่สองนะครับก็จะเป็นครีมนะครับชีสและชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นพายนะครับในส่วนที่เป็นชั้นล่างสุดเนี่ยเขาเขียนนะครับว่ามันเป็นแครกเกอร์บด สิบหกเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆไอ้ตรงนี้นะครับข้างล่างสุดเนี่ย แครกเกอร์บด สิบหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ในส่วนของชีสนะจ๊ะชีสเนี่ยก็จะเป็นนะครับครีมชีส สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกกับวิปปิ้งครีม เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็น เนยสด แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โยเกิร์ต ห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยถ้าอ่านตามส่วนประกอบนะ ชีสเขาจะค่อนข้างดีนะครับว่ามีการผสมโยเกิร์ตกับเนยสดเข้าไปด้วยและสุดท้ายนะจ๊ะพระเอกของเรานะครับกับสตรอเบอรี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่นะครับได้มาเป็นสตรอเบอรี่ไซรัป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นวุ้นเจลาตินกลิ่นสตรอเบอรี่ แปดเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้ะเราก็จะได้นะครับในส่วนของที่เป็นสตรอเบอรี่มา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะอ่าตัวนี้นะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีกลูเตนผลิตภัณฑ์จากนมถั่วเหลืองผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองและซับไฟใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะและอันนี้นะครับเป็นขนมนะครับดังนั้นก็คือควรบริโภคแต่น้อยแล้วออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับดังนั้นของพวกนี้เราทานได้นะแต่ทานแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยกันนะครับนี่จ้าเห็นไหมตึ๊ดๆก็จะมีนิดตึ๊ดๆๆนี่อีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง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 นี่ มา เอ้ยดีดีสวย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 เอ้ยนี่ ดูสิความเก็บงานละเอียดของเขานะครับจะเป็นวงวงวงนะครับเป็นแบบเนี่ยเห็นไหม ลองลอยเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นชีสนะครับของยุโรปเนี่ยมันก็จะมีอะไรเราเป็นร่องร่องนี้ครับไม่เฮ้ยเป็นการเก็บงานที่ละเอียดดี เฮ้ยกลิ่นหอมสตรอเบอรี่ด้วยนะครับเป็นแบบกลิ่นหอมพวกแยมสตรอเบอรี่อ่ะพวก bread fruit อ่ะมาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ๋อ เฮ้ย โอเคเลย ตัวนี้ครับ ชั้นบนสุดเนี่ย มันเหมือนกับเยลลี่สตรอเบอรี่ที่เราทำอ่ะแต่ว่า เยลลี่ตัวเนี้ย แม้ต่างที่เราทำกินคือเขาจะเป็นวุ้นเจลาตินดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราทำเองมันจะมีความหนึ่งหนึ่งหยุดๆใช่ไหมอันนี้ไม่ได้หนึ่งหนึ่งหยุดๆนะครับมันจะแบบความแน่นกว่ามันจะมีความเนื้อที่แน่นกว่านะครับนี่คือการข้อดีของการใส่เจลาตินนะครับเนื้อมันจะไม่แบบดิ้นดิ้ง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 แบบวุ้นทั่วไปนะมันจะแบบว่าเห็นไหมมีความเป็นก้อนดีกว่าอย่างที่สองนะครับในเรื่องของครีมชีสนะครับเฮ้ย ครีมดีนะครับเพราะอย่าลืมนะจ๊ะมีการใส่ วิปปิ้งครีม แล้วก็โยเกิร์ตแล้วก็เนยสดเข้าไปด้วยดังนั้นเนี่ย พอโยเกิร์ตกับเนยสดมารวมกันเนี่ยบวกกับวิปปิ้งครีมเนี่ยมันได้รสชาติที่แบบนุ่มละมุนลิ้นและก็สุดท้ายนะครับในส่วนของที่เป็นล่างสุดนะครับที่เป็นแครกเกอร์บดนะจ๊ะก็ ทำได้ดีนะครับทำได้ดี คือลงตัวมากๆอ่ะ กัดไปนะครับ เราเจอแบบรสชาติของสตรอเบอรี่อ่อนๆ กัดไปเจอครีมที่มีรสชาติเหมือนโยเกิร์ตแล้วมีความเป็นนมสด ตัดด้วย รสชาติจืดของแครกเกอร์ เพราะว่าข้างล่างสุดเนี่ยมันจะต้องมีจืดตัดเพราะข้างบนเปรี้ยวไปแล้ว ข้างล่างเนี่ยที่เป็นแบบความเป็นโยเกิร์ตนะครับ มันก็จะเปรี้ยวเพิ่มชูให้สตรอเบอรี่เด่น ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีแบบรสจืดของแครกเกอร์มาตัดเอ้ยโอเค ดีดีดีก็ จะค่อนข้างที่จะ ประทับใจกับไอ้ตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้ รสชาติมัน ใกล้เคียงกับที่เราทำเยลลี่เอง แต่พอเขาใส่เจลาตินเข้าไป มันจะไม่บึงบึงบึงนะครับ มันจะมีความเนื้อเนื้อที่แน่น แต่ กลิ่นตรงเนี้ย ก็จะใกล้เคียงกับ เยลลี่สตรอเบอรี่ทั่วไปต่างแค่เนื้อมันมีความแน่นกว่า แต่ว่าประทับใจก็คือไอ้ครีมชั้นครีมเนี่ยทำเป็นโยเกิร์ตผสมเนยได้อย่าง ดีมาก โอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้นะจ๊ะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ